สวัสดีครับ ผมหมอย้งครับ หมอย้งเป็นหมอสูนะครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า คุณหมอคะ เป็นช็อกโกแลตซีสต์รักษาด้วยการฉีดยาคุม ในอนาคตจะมีลูกได้ไหมคะ ถ้าเลิกฉีด คำตอบก็คือการฉีดยาคุมเป็นวิธีการหนึ่งในการรักษาช็อกโกแลตซีสต์นะครับ ถ้าเลิกฉีดเมื่อไหร่ หมดฤทธิ์ของยาฉีดยาคุมก็กลับมามีลูกได้ครับ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนด้วยครับว่าช็อกโกแลตซีสต์จริงๆแล้วก็คือ เยื่อบุโพรงมดลูกนะครับ ที่มันไปเจริญผิดที่ที่รังไข่ เยื่อบุโพรงมดลูกปกติจะอยู่ในโพรงมดลูก แล้วก็มีการหลุดลอกออกมาเป็นประจำเดือนใช่ไหมครับ แต่เยื่อบุโพรงมดลูกบางส่วนมันไหลย้อนผ่านปีกมดลูกแล้วไปฝังตัวอยู่ที่รังไข่ ในรังไข่เนี่ยถ้าเกิดมีเลือดประจำเดือน หรือเยื่อบุโพรงมดลูกมันค้างอยู่ข้างใน มันไม่มีทางออก มันก็จะฟอร์มตัวก่อตัวขึ้นมากลายเป็นซีสต์แล้วเลือดที่มันค้างอยู่นานๆก็เปลี่ยนสีเหมือนช็อกโกแลตนะครับ เราก็เลยเรียกว่าช็อกโกแลตซีสต์ครับ วิธีการรักษาของช็อกโกแลตซีสต์ก็คือการกินยาคุมนะครับ หรือว่าฉีดยาคุม แต่โดยส่วนใหญ่แล้วการฉีดยาคุมจะได้ผลดีกว่าการกินยาคุมนะครับ และการฉีดยาคุมรักษาส่วนใหญ่จะใช้กับช็อกโกแลตซีสต์ที่ขนาดเล็กๆครับ ขนาดไม่เกิน 4-5 เซน ถ้าขนาดใหญ่มากกว่า 4-5 เซนขึ้นไป หรือมีอาการปวดท้องร่วมด้วยมากๆ ก็อาจจะต้องผ่าตัดเพื่อเลาะเอาซีสต์ช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยออกมานะครับ แล้วก็ยาฉีดยาคุมที่ใช้รักษาของช็อกโกแลตซีสต์ก็คือยาฉีดยาคุมปกติที่คุณผู้หญิงฉีดทุกๆ 3 เดือนครับ ก็มันมีฤทธิ์อยู่แค่ประมาณ 3 เดือน หรืออาจจะนานกว่านั้นไม่นานนะครับ ถ้าฉีดรักษานานก็อาจจะต้องรอให้กว่ายาฉีดยาคุมหมดฤทธิ์และกว่าจะมีลูกใหม่ก็ต้องใช้เวลานาน อาจจะเป็นหลายเดือนหรือเป็นปีนะครับ สรุปก็คือช็อกโกแลตซีสต์ก็คือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ที่รังไข่ ซึ่งเป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยมากๆของคนที่มีบุตรยากนะครับ วิธีการรักษาก็จะมีการกินยาคุมแล้วก็ฉีดยาคุม ฉีดยาคุมจะมีผลดี มีผลการรักษาที่ดีกว่าการกินยาคุมนะครับ แล้วถ้าฉีดยาคุมไปแล้วอย่างในเคสนี้นะครับ พอหยุดฉีดเมื่อไหร่ หมดฤทธิ์ยาคุมฉีดเมื่อไหร่ ก็สามารถมีลูกได้ครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าช็อกโกแลตซีสต์หายนะครับ ถ้าใครมีคำถามอยากปรึกษาหมอย้ง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพเพศหญิง สุขภาพเพศชาย ก็สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หมอย้ง TikTok ได้เลยนะครับ ทิ้งคำถามไว้ แล้วเดี๋ยวหมอย้งจะมาตอบให้ทุกคำถามเลยครับ ด้วยความห่วงใยสุขภาพทุกคนเสมอครับ จากใจหมอย้งครับ